โพปะทิมเมติ
ตายเลย ตายเลย เชื่อเลย
เป็นไม้มากนาละฮะ
ลืมชู้เก่าหลัง
ลืมชู้เก่าหลังแล้ว
เห็นไหม ลืมชู้เก่าหลัง
คอยแล้ว
เพิ่นมาคนเดียวติ
บ่เป็น บ่เป็น สู้ยำหูผู้ยำยิ้มนี่ แล้วขี้เป็นของเพิ่นนี่
สู้ยำหูผู้ยำยิ้ม
เออ
ขี้โหโห
ทำงาน
ตีนควายโห
อันนี้ละไม่เจ้าอีก อันน่ะสลาดมันได้หลายผู้
อันนี้เราก็มีหูจัก
แล้วแหละ
ย้อนมันมีสลาดอะไรจังได้โมเดลน่ะ
มันสลาดนะ มันเอาหัวตะพืช มันมืดความพืชนะ เอาได้แต่หัว เอ้า แค่ละบัดนี้แล้ว สาธุ ตื่นนุ่งเศร้าเหลว อวยหน้าสร้างลงสมโลเบิ่งดู แค่ละตื่นนุ่งเศร้าตรงงาสร้างลงสลอนมนต์โดย ไปกะว่าบัดนี้แล้ว โอ้ย ค่อยกะว่าคำว่านี้แล้ว คำแพงเอ้ย ตีกองหลวงลุงพลได้กินเหล้า หาละตื่นนุ่งเศร้าผ้าเขากะสิขาย หาละตื่นนุ่งเศร้าผ้าง่ายกะสิเตง เหลว อีแขกแหลงค่อยกะได้แต่งตาม ตื่นนุ่งเศร้ามีศาสตร์กะได้ผัว นั่นแล้วผู้ละพันกะตอนหัวดอนบ่อนอยู่เหลว ข้าโจกะสิทานแล้วได้ ค่อยกะว่ามื้อนี้แล้ว ข้าหวานกะสิมอบ หาละในมื้อนี้มอบให้เจ้ากินข้าวสู่พระองค์เบิ่งดู มนต์เอ้ย ค่อยกะว่าบัดนี้แล้ว โอ้ย คันละว่ากกปีแล้วสิพากินข้าวฮ้างแล้วได้ แค่นกลางปีพากินเด้อข้าวเมา แค่นละปลายปีมาพากินเจ้าข้าวใหม่แล้วได้ มื้อนี้แล้วฟ้ากะไข่ดินกาขาว หาละตรงมาในมื้อนี้แล้ว ค่อยกะว่าเดือนสามตั้งสังขารฟ้าปีใหม่ แค่นละเดือนสามขึ้นซุมเจ้ากะตาวลง ลงเอาอีกพ่อแม่เจ้าภาพปองแล้วได้ หาละลงเอาความความกันแต่ง ฮีดกะบ่ให้มอง โอ้ย แค่ละมื้อนี้แล้วของกะบ่ให้เศร้า เศร้าสิมาบ่ให้เก่าเอา หาละกินอิ่มแล้วตุ่มเก่าผัวเจ้าผู้หวง ถ้าแต่นี้ไปแหกแขกแต่นี้ไปนา คันบอกน้ำให้กินแล้วได้คำแพงเอ้ย โอ้ย คันบอกดินให้อยู่เหลว แฟนๆ ให้เจ้านอน สิสอนให้เป็นเฮือนน้ำเพิ่นแล้วได้ หาละสิสอนให้เป็นแก้วน้อยมานี่ หาละในมื้อนี้กินบ่เป็นกะสิป้อน นอนบ่หลับกะสิเบิ่ง มนต์เอ้ย หาเจ้าหนาว ให้ผัวเจ้าอยู่สอน ยามเจ้าฮ้อน ให้ลูกเต้าได้พักดี ห ละกินนี่แล้ว คันใจดีเป็นเจ้าสร้างสารเยอะ คันไล่กินนี่แล้ว คันใจกว้างเป็นเจ้าเมือง คันใจดีได้เป็นแม่เมืองมน คันใจอดได้เป็นแม่เมืองคน หาละกินนี่แล้วอย่าได้เฮ็ดใจสั่นละมอน มนเอ้ย กินอิ่มแล้ว อย่าได้เฮ็ดใจร้อนละมี โอ้ย คันละยาวยาวไว้คือสินไซฟันไห้ เบิ่งดูฟันปีนี้ปีหน้าคันจันฮ้อน ไว้กะว่าจับเป็นตอนอ่อนลง คันเป็นบัน จับเป็นบันคันคอบาดสิเอา หาละตั้งแต่กี้บัดสิลมก็ได้มาสักกายเจ้าแล้ว โอ้ย คันสิตายสักไว้ปีนขึ้นมาของเก่าเด้น้อ หาสิตายจ่อยๆ คันอ้อยไว้ให้เราคืนสาธุตอน บัดนี้แล้วกินให้อิ่มกะท้อมนเอ้ย โอ้ย คันละบัดนี้แล้วกินให้พอกะท้อง คันเลือกินให้ฮาก คันเลือปากให้กาย ขึ้นเมื่อใดต้องเป่าเบิ่งดู กินอิ่มแล้วตาวตีนขึ้นเมือฟ้า หาละกินอิ่มแล้วตาวหน้าขึ้นเมือบน คนขวาขึ้นเมือบอน คนเมือฟ้าดังพันหมอกเบิ่งดู เอาเมือฟ้าดังพันไฟ กินผ้านี่ พากันกุ้มหมดผ้าหนาพุ่นเด้อ หาละบัดนี้แล้วกินผ้าหน้า พากันกุ้มหมดผ้าฮื้อ กินอิ่มแล้วเมือหน้าอย่าว่ายัง หาละกินอิ่มแล้วเมือหลังเจ้าสุว่าบ่แล้ว มนเอ้ย อย่าได้คิดคะแนนเป็นเปลวอยู่วางใจได้เด้อ ฮีต 12 คอง 15 ครูบาตั้งแต่เก่า เมื่อนี้แล้วคันละฮีตตะปูบ่พายาใด มนเอ้ย ฮีตตะมยาบ่พาเศร้า ฮีตแต่กกแต่เข้าพาเจ้า ได้ซื้อมูลละได้ เอา น้ำกินเสียก่อน กินเล็กกิน ระหว่างจะกินจะเป็นเจ้า ตักป้อนกันป้อนเพิ่มป้อนมัน เบาหวานเนาะ หลายหลาย แล้วหลายเลยนะ เบาหวานแล้วนะ อ้าว กินบ่เป็นน้ำป้อนนอนบ่หลับน้ำบึ้งยามหนาวแล้ว บ่มีได้อยู่ซ้อน ยามฮ้อนบ่มีได้พัดปีเด้อ อ้าว ยามมา ยามมาใกล้ๆ อิงไฟน้ำค่อยแน่ อ้าว อาโจกอาทานพาวานกระหม่อมหม่อมพระเจ้ากินข้าวสุกพระองค์ได้ กินให้อิ่มกะท้อง กินให้พอกะท้อง เลิกกินให้ฮาก เลิกปากให้คาย คืนเมื่อใดท้องเป้า เมื่ออยู่เฮือนขายข้าวแล้วอิ่มแล้ว เมื่ออยู่เล้าขายกอง เมื่อนอนกองกันอยู่ เอาเงินเอาคำ เงินคำแก้วให้ไหลมาเอาอัง สั่งเลยมาแหละเข้าอยู่บ่ถอย อ้าวนกอีเองกินหมากผู้ให้ อ้าวจับเอานะแม่ นกอีเองจับทอดเอาละว่า กินหมากผู้ให้ แซวแซวเสียงลายโตมันฮ้อง ลายโตฮ้องเสียงก้องดังสนั่น จักจั่นฮ้องคือของที่เพิ่นยามในวันนี้ได้
โตเดียวหมด
เอาสติตะกะมันจะสัญญาณเบาหวาน
มากินแห้งลูกน้อยได้บาด
เนี่ยนั่นแล้วเพิ่นจะว่าบัดนี้แล้ว คันกินส้มมดแดงกินแห้งลูกน้อยอะเบิ่งดู นกอีหยังกินหมากโพให้ เพิ่นว่าแล้วแซวแต่เสียงหลายโตมันฮ้องแล้ว แซวแต่ฮ้องเสียงก้องดังสนั่น จักกันแต่น้องคือกองที่เพิ่นงาม โอ้ย คำแพงเอ้ย กินได้อิ่มกะท้อเบิ่งดู หากินได้พอกะท้อง
ส้มมดแดงกินแห้งลูกน้อยอันนี้ กินน้ำปลากินแล้วก็อยู่ดีมีแฮง
โอ้ย เจ้าจะก้อน
เฮ้ย ให้หมอแคนกินแน่ ให้อยู่ดีมีแฮง ค่อยแข็งงอกๆ
นั่นแหละ ผู้กินกินบ่ฮาก ผู้อยากอยากสิตาย เต็มที่แต่หมอแคนนี่แหละ
แม่นความ ฮะ ให้แต่มันเดาหมอแคนไหล หมอนี่ก็ได้
กินรสชาติแล้วบ่
เอาให้แน่ของหวานนะเฮ้ย เอา เอาลูกเขย
ได้ลูกเขยก็ว่าเอา อยากได้ผัวก็ว่าเอาเนาะ
บ่เอาได้ผัวยายเขาซื้อ
เออ ยิ้มยามหัว ผัวยามยิ้มแล้วขี้เป็นของเพิ่น แล้วแต่เอิ้นแต่ โอ้ เบิ่งนี่ เติบเรากินทางไหนฮะ เราจะกินแห้งนะ โอ้
บ้า เจ้าเห็นละ
มันแซ่บแม่ง เอ้า เติมมาแค่นี้
เฮ้ย เจ้ากิน
กิน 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 กินเข้าไปในท้อง กินเข้าไปในท้อง เอาตำเมี่ยงใส่ปลาแดกใส่แตงลงไปในพุง มันยังสิปรุงกันอยู่ในท้อง จางหรือเค็มก็ซ่างมันเพิ่นเว้า
เอามาเจ้า
อ้าว เจ้าก็มีปอน คอยบอกคอยปอนเจ้าแล้วก็ดี เมื่อคืนนี้นี่นะ ปลาคอยได้มื้อเช้านี่นะ ฮะ
เขาก็เรียกแกงหอย ดีแม่งนี่นะ มันคือแกงหอย เบอร์เขาไม่เอิ้นแน่ได้แก้วแน่เลย เอาเข้าเบอร์เชื่อแม่นแล้ว
อ้าว กินอิ่มแล้วก็ขี่ช้างตัวกาขี่ม้าตัวหันไป เออ เอ้ เอา พากันมาขี่ม้าบักเขียวนิ่นตัวมีกิน พากันมาขี่ม้าตีห้าวแลแลนะ น้ำลายของกันเลยจับจ้ว ฝนตกพากันดินกูห้า ฟ้ามองพากันดินกูคุณไป เอ้า พากันถึงคือหน้าดอกจาน พากันบานคือหน้าดอกไม้ ใสงามๆ ให้คือเก่า บ่อยกูละเศร้าเหลืองการกิ่งใบเนี่ย เจ็บในถอนออก เจ็บนอกถอนสีได้บัดนี้ พยาธิโลงกะดีตกไปเพราะห้อย พยาธิน้อยตกไปเพราะ กินโลดเขาว่านะ กินโลดเพื่อจะกินหลายๆ ก็กิน กินแล้วจังสิพาพรนี่
เอานี่
หอม เออ
ไปทูน โอ้แม่
ตัวกล้ามาตัวหันแล้วเพิ่นเว้า เนี่ยน้ำสร้างสักจุ่มไว้ตั้ม อ้าว กินบ่เป็นสิป้อน นอนบ่หลับสิป้อน ยามหนาวสิอยู่สอน
ไปแม่นูนน่ะ
เบิ่งยกเจอ
ปันกินคู่คน
เออ
แม่มากระต่อยอยู่กับเพิ่น
เออ อ้าว
อย่ามันแมวได้ ยกเลยนะ มันมี
เออ ยันผีเมา ผมเมา ตาที่เมาก่อน
ดูแต่มันเมิดซะเด้อน้ำนะ
เมาก็พรเมื่อโตจ้างฮอนเฮือนก็เปิดตู้ให้กู พรแหละ เอามาได้กับหัวแหละ
เอากิน กิน กินให้อิ่มแต่ละภาค คือปีคือห่างนี่
เออ คุยแน่
คุยโลด
ผู้เจ้าก็ไม่ได้จะคุย
อันนั้นแม่
เอามาละ
ไง
เอามา มา มา
มา มีจังน้อยก็มีหลายดอก
ครับ
มันบ่พอแล้วมันจึงจับ
เอา กิน ตักกิน
โอ้ย เผ็ดแมง
เจ้ามันเผ็ด
กินนะแม่ กินนะแม่ ข้าวหวานมาเนี่ย
เอามานี่แม่ ส่งมาเลย เอามาเลย
แม่แข็ง
ส่งมา ส่งทางไปพุ่นนะ
เราเพิ่นน่ะ
เหล้าบ่ค่อย
กินแล้วนี่ เอา
แซ่บอยู่
โอ้ย มันก็
หาเลยเลยกินกับแค่
มาเด้อ
อย่าพาเขามากินก่อน เขากำลังมา
ย่อไปรู้จัก